สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ได้ซื้อนะครับให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็เช่นกันกับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะได้มาให้ความรู้ เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา1บาทในสมัยรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกนะครับ ที่มีราคาสูงถึงเหรียญละ200,000 บาทเลยนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็คอยติดตามรับชมรายละเอียดภายในคลิปนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับ คลิปผมนั้นใช้เวลาไม่เยอะนะครับ 3 นาทีเศษๆเองเท่านั้นเองนะครับ แน่นอนครับถ้าพูดถึงเหรียญชนิดราคา1บาทในสมัยรัชกาลที่9แบบที่ระลึกนะครับ แน่นอนครับ ที่ได้พบเจอบ่อยแล้วก็ รู้ดีนะครับ ก็คงจะเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญ1บาทรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ระลึกเช่นกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าก็ จับจ่ายใช้สอยในระบบหมุนเวียนควบคู่กันไปกับเหรียญ แบบหมุนเวียนนะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับ1บาทเหรียญแบบตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ แน่นอนครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ได้พบเจอบ่อยอยู่เป็นประจำนะครับ หลายท่านก็คงจะมีอยู่นะครับ จึงทำให้ถ้าเป็นเหรียญที่หาง่ายแบบนี้ แน่นอนครับ ถ้าจะมีราคาถึง 200,000 บาทนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่มีราคาเลยนะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ แต่เหรียญ1บาท ในสมัยรัชกาลที่9แบบเหรียญที่ระลึกนะครับ ที่ผมพูดมาข้างต้นว่ามีราคาเหรียญละ 200,000 บาทนั้นเป็นแบบไหนผมก็ไม่มีเหรียญจริงนะครับ แต่ผมจะได้ขึ้นภาพให้ชมนะครับ ชมภาพครับเห็นไหมครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกรุ่นนี้นะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ผมก็ได้ขึ้นภาพให้ชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญแล้วนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ก็เป็นเหรียญแบบขัดเงานะครับ ก็ขนาดจะอยู่ที่ 25 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 7 กรัมนะครับ ราคาประเมินนะครับ อยู่ที่เหรียญละ 200,000 บาทเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ1บาทขัดเงารุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับเหรียญ1บาทแบบปกติ ในรุ่นนี้ที่ยังไม่มีราคานะครับ เห็นไหมครับ ทางซ้ายมือเป็น แบบปกติราคายังถูกนะครับ ส่วนทางขวามือนะครับ เป็นแบบขัดเงานะครับ ราคาประเมินอยู่ที่ 200,000 บาทเลยนะครับ ก็สังเกตไม่ยากนะครับ ก็ชมไปตามภาพเลยนะครับ